คนดู ตัวนี้ ถ้าทุกคนอยากได้ตัวปารีสเฮกฟรีฟรี ทุกคนง่ายก็แค่ โหลดเดฟ เนี่ยไอ้นก นกบูเตอร์เนี่ย มันง่ายเว้ย ฉันก็พิมพ์ไปว่าหนึ่งพันเยี่ยมหนึ่งกิก แต่แต่พันเยี่ยมสี่กิก คนก็จะเจอเลยเจอเจอได้น้อยมาก เพื่อไม่ ลอง จองไว้ ว่า มือถือถือ น้ำ ก็คือ กวาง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  ความความ ความ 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 ทุกคน คลิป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  คลิปคลิปคลิป ยังวะ อืม อืม ดู fuck it งำงำ ตัว ตัว ตัวหี ตัวเหี่ยวแก คลิปนี้จบไปแล้ว บ๊ายบาย กูเลยไปตบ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 กด อย่าเพิ่งดีอะไรกูอย่าเพิ่งดีอะไรกู ไม่ตบไม่ตบแต่ไม่ตบ ปีเด็กไม่แก่นี่ไม่มีโทษนะ ถ้าเถียงแพ้กันมัน เดือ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  ฟักวัก โอเค นี่คือหอย นี่คือหอยนี้ที่ปัดถูกต่อย มาถูกเกโดยจิมมี่ แต่พอมันโตขึ้น มันก็ยังมีบาดแผลอยู่ มันต่อยจิมมี่ครั้งเดียวไม่กระเด็น แต่ก็ไม่เจ็บแล้วก็ต่อยไปอีกรอบนึงนี่คือหอยก็เคยสู้ไอ้เด็กโบด้วยแหละ ซึ่งเขานั่นคือเทพเจ้าแห่ง ต่อยเพราะมีผู้ติดตามถึงแสนล้านกว่าคน มันนี่ก็ วดบีบหู ไม่โอ้ยกูไม่ อยากโอ้ยหรือมึงกูจะบีบคูมึง มึงทำอะไรกูตอนเด็กๆมึงทำอะไรกูตอนเด็กๆมึงทำอะไรกูตอนเด็กๆมึงทำอะไรกูมึงทำอะไรกู ตีบักดี จึงมันที่ตอนนั้น มันก็ได้มาฟรีจากจิมมี่ แล้วก็ จึงคือ เด็กก็โตโตแต่โตโต แต่จิมมี่ถูกตัวเจ พอเลย จริงไม่คอยกอดแขนแม่ด้วยช่วยด้วยมีคนตามอย่างหลักล้าน เลิกติดตามกูไปเถอะแกกูไปทำคลิป มึงมันนี่มึงมันนี่เลยมึงมันนี่ มึงมานี้มึงมานี้มึงมานี้มึงมานี่ ไม่กูไม่มึง มึงมือมึงต่อย โอเคตอบ ก็ไปบอกว่าทุกคนไม่พิมพ์คอมเมนต์นี่นะว่า ต้องอ่านกี่นาทีอัดกี่ชั่วโมงเพราะงั้น ตบด้วยตบแล้ว ปิดไปพวกงู บ๊ายบาย บ๊ายบายพวกเขีย